มื้อนี้เป็นนักเรียนเด้อป้าลุงสิไปโรงเรียน แต่ว่าไป เรียนโรงเรียนใหม่พี่น้องบ้านชีสว่าง
กระดาษทราย พันบาท
เออ แผ่นละจักบาท
จักเท่าไรแล้วกู เก่าซื้อเครื่องแผ่นซื้อเท่าไรว่ากระดาษทรายแผ่นบ้านเท่าไหร่ ฮะ แผ่นประมาณ5,000นี่แหละมันใหญ่แค่ได้แหละ
อาลิสถือไปเพื่อนเนี่ย
เอาจะแทน
เอาแผ่นหนึ่งแล้ว สองแผ่นก็ได้ เอารุ่นยาวเอารุ่นอันนาที่ชุดแต่เอารุ่นแบบ เลื่อนมายังวะ ตัดไม้อะนะ
ตัดไหม
รุ่นคัดไหม
คัดไหม
กระดาษทรายแล้วก็ปีกเป็ดแล้วก็ยาแก้อักเสบแพ็คหนึ่ง แล้วก็เอายาดีไขวัดเหล้าก็ได้บอกเอาแก้อักเสบก็ได้
จะให้เพิ่งหน่อย
เอ้า
ถ้าอยากเต้าแต่กินยาสูบเพื่อนสั่งลือนะสองสูตรจบแล้ว
เศร้าเลยแต่
เศร้าเลย
ตอนเขายังเศร้า
เศร้าเลยบอลิ
ยา
เออมึง เนยน่ะชนะมันหลีดน่ะชนะมันแล้วมันเลือดที่เฮานี่แพ้ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ไปติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อน้องหลีเป็นผู้ถ่ายคลิปให้ น้องเนยกับน้องณัชชาไปเรียนโรงเรียนใหม่ ไม่เท่าได้ซะ
ก็เมื่อก็ก็ไปก่อนแล้วนะเนย
ไปขายหัวทะ
ไปหัวเด้อ
เออ ไปเลย
ยักษ์มาจัน
เนยสิณัชชาสิขี่รถจักรบ่ โอเคไปวิทย์อันนี้จังขี่ สบายดีปะลุงแน่ลูก
ไปค่ะลูก
ไปอยู่ซอยเชียวเน่ อยู่ซอยเพื่อนเน่ แห้งๆเออให้ไปวิทย์นะเดี๋ยวขี่ลง อย่ามันมืน
อย่าพาไปหลบอยู่ได้เนย
เออ
ถ้าเบิ่งได้
ไป ค่อยค่อยค่อย เออ เบียนไกลเถอะเด้ บีบบ่ได้ตีนอ่อนบ่รถนะ ไปเบิ่งบ่เพิ่นนั่งโต๊ะใดหมู่หลายบ่
ไปดีป่าลุงมาหอดแล้วยังไง มาหอดโรงเรียนแล้ว
อันนี้ค่ะดิ
คุณนะซาอยู่คุณ คุณยังไป เนยนะชา เนยนะชา เนยห่วย เนย เนยมาพี่ โรงเรียนแล้ว ของป.3เด้ ไปยังไปคุณไปคุณ ค่ะเดี๋ยว มาพี่ พ่อ
บ่พอบ่
เรือ โรงเรียนเรือ
สิบ่ได้เฮ็ดสองห้องบ่ นักเรียนหลายโพด
มันเรือแหละจ้ะ
เฮ็ดสองห้อง เอาเข้าห้องนี้กับห้องนี้สองห้อง
แม่นแหละโตมัน
เพราะนักเรียนหลายอยู่ปะลุงนักเรียนโต๊ะบ่พอกัน หลายคนก็ดอก
เอานั่งน้ำกันถ่าลูก ไปหาตรงโต๊ะมานั่งน้ำกันถ่าอัดกันเลย
เนย เนยเมื่อก่อนเด้อ
กวดจำนวนคนเบิ่งห้อง
ตัดภาพมาทางนี้ป้าลุง เด็กน้อยตื่นแล้วเพิ่นคัดอันนี้ให้ก็แล้วแล้ว เยี่ยมเลย บอลจอดรถบังฮัมก่อน
เลยคันหนึ่งสองคันเลยเด้
เออ จะเอามาเบิดในหลายคันเลยของเพิ่นน่ะโหน ตื่นแล้วตื่นสวยมื้อนี้ น้องหลีกลับมาแต่ไปส่งเด็กๆ ไปเรียนโรงเรียนใหม่ โต๊ะตั้งกระโจนบ่พอมันหลายบ้านเด้มาเฮียนนำกันบาดนี่ หมู่ ห้องเดียวกันน่ะแซวแซวอยู่จนเต็มห้อง แม่นน้องแต่นนแล้วก็ น้ำมง ชีสว่างแล้วก็โน่นทั้งพุ่นเด้ผู้น้องสโนว์บ่ แม่น แม่นมันหลายบ้านมารวม อยู่บ่อนนั่นเลยพี่น้อง อยู่บ้านน้องหลีด มาเฮียน ที่พี่น้องเห็นหลายคน กับเพิ่นคัดจนสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ว่าก็ยัง แค่ส่ำนี้ก็ถือว่า ไว้บ่อนจอดรถบ่อนไว้สิ่งไว้ของหั้นแหละ
แต่ละทำหน่อยแล้วรถมาจอดรถแบ็คโฮมาหาอยู่ซ้าย
มาเรียนกันโลด
เออเรียนกันรถแบ็คโฮรถ
บ่อนจอดรถบังห้ามบ่นี่
ตักและโคก
คันอีกแล้วมึนมานอีกแล้ว
เป็นดีละ
ลมพิษอีกแล้ว จะอาบน้ำให้ทาแป้งให้ก่อน ให้เพิ่นนั้นซื่นจากนอนจะพาไปอาบน้ำ
อาบน้ำไปเถอะไว้
ย่างก็จักหน่อยก่อนหาก็ตื่น แล้วแล้ว เพิ่นกำลังสิเข้าบานประตูให้ สองบานบานประตู บานประตูสองบาน งามบ่งามบ่ งามอยู่บ่ บอกสร้างดูงามบ่
90% บ่ทันฮอดร้อยบ่ทันแล้ว
หาก็ได้90
อีก10%ยังปูกระเบื้องก็เหมือน นี่นะเคาน์เตอร์
โอเค
กับประตูเลื่อน 10% นี่ก็เกือบติดไปจัก
โอ้มันเก็บในชิ้นยากๆเลยนะ
ฮะ
เพิ่งเกิดอยู่นะ มันล็อกจอกแตกนี่แหละ
เออมันน้อยแล้ว
ยุลูกยุ ยุยุยุ
ไอ้ตัวมันห้อง
ได้ตัดออกลายเติบบ่
ประโยชน์ได้
บ่ลมที่
เจ้าบ่ห้า
เดี๋ยวไปหาเล็กมาห้อง
ไม่ก็จะตัดออกเลยนะ มันลงเหลี่ยมมันหลด
เขาบานประตู ได้90%แล้ว เหลือแต่ปูกระเบื้อง
จับคนหนึ่งมาได้ก็
จับซองบ่
คนหนึ่งจับคนหนึ่งก็
โอ้โห ยังบ่ผ่าน
บ่หลาย
ฮะ เอามาหาม
อีร้อยพักผ่อนว่ามันนี่
เดี๋ยวไปเอาแม่ยาเนี่ยไปร่วม
เออ8 ค่ำเนาะมันนี่
10 โมงที่เขาเลิก
บ่หรอ
ปูเสร็จเอาให้มาห้ามแล้ว
เด้อเด้อฮะ นั่งนั่งนั่ง อันตรายเด้อ ไหมเอาไหม เอาไหม เด้อเด้อเด้อ โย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  มองในรถ สวัสดีเด้อพี่น้อง มองในรถกับคาราวานเนาะ
นี่
จอดรถเพิ่น ไอ้ มาเลยลูกเอาเบรกมาทันเบรกมาทัน
มาห้ามคอนลงดู
ไป
ป้าป้า
หายังเกาะ
ขอดตี
พันตี
ตีให้แล้ว ได้แต่ช่วงหนึ่ง
เดี๋ยวชอบออกอีกไปจ้ะ
อยู่เสีย อีกบาทหนึ่งนะ
เอาเส้นหลดที่เนี่ยมาห้องขายนี่ลูก เอามาห้องขายต้องออกไปนี่ เล็กนี้ อยู่ขึ้น
เกินไป เออ อาสามจะตัดออกเนี่ยตัวนี้ นี่จะมีตัวนี้นะลองเบิ่งนี่ นี่ตัวนี้นะพอดีแล้วนี่นะ
อันนี้เนี่ยเบิ่งนะยกขึ้น
เดี๋ยวขึ้นรถเลย
ยกขึ้นมาดู
เงียงลงใต้
เห็นว่าเจ้าเบิ่งระยะห้องมันนี่ห้องทำไมห้องขายนี่นะ
เออ ตั้งได้รถวันนี้นะพอดีเลย บ่ห้องขังเนื้อได้รถนะ ติดเข้าไป เออ ไปโพด
เที่ยวความจริง
ไปโพด ข้างในอยู่ นี่สิพอดีอยู่ยังนี่บาง
ทุ่งเทิงไปจากเลย
ๆมันเล็กมันหนาโพด
ยกขึ้นดู ป้า ป้า
หัว
ใส่อย่างเนี่ยมันใหญ่กว่า วงกบ
เอาแล้ว เนาะ
เปิด ตั้งไหน
เพิด
เนื้อทงครับผม
เพิดอยู่ทางไหนปู่
เนื้อทงครับพี่ใน
เห็นแล้วอยู่นั่น อหย่างวะ ถ้าจะพูดก็ต้องหายังมายืนเบิ่งอยู่เทิงหมดแล้ว
ใส่บานประต
ยังมุมมันูเขาบ่เลยไต่เป็ดบ่เลยแหละ
ห้อง แต่ว่าตัวนี้เป็นประตูเล็ก
มันพุ่งแล้ว
ว่าเพียง
ห้องเล็ก
เที่ยงแล้ว หัวมันเลยสิเจอหน่อยหนึ่ง หัวมันเหลี่ยมเหลี่ยมใต้นะ นี่
เอ
เหลี่ยมเหลี่ยมใต้นี่
อ <laughs> กันมายิ้มหวานหวาน อยู่ไปอยู่มา ตัวนี้บ่อยากออกปานใดบ่ปู่ ตัวนี้บ่อยากออกปานใดบ่
ตัวนี้นี่ ออกอยู่ เอาบกเกี้ยงมันจับดีตัวนี้
เมื่อวาน เฮาเสร็จ
ปูนจับดีขนาด เอาเสร็จเราจะผ่าแห้งมาเสร็จบาทหนึ่ง
โอ้ รถที่เกิดแล้ว
สองรอบคนนี้จะได้ทีเนี่ยผ่าเปียกมุนกระต้นแล้ว เสร็จ บานเอาผ่ามาเสร็จบาทหนึ่ง
มันแห้งก็เอาน้ำมาฉีดแล้วก็ผ่าเสร็จไหลเลย
เออ
เอาปูนออก
อืม
พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม